สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ลุงเกษตรอยู่ที่สวนเกษตรพันไม้ครับ อยู่ในซอยที่อิฐ32 หมู่ที่ 8 ตำบลที่อิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ และที่นี่คือเครือข่ายศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตร และเป็นที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรของตำบลที่อิฐนะครับ วันนี้ลุงเกษตรอยู่กับพืชชนิดหนึ่งที่แนะนำอยากให้ท่านปลูกครับ มะเขือยาวขาวญี่ปุ่นครับ นะฮะครั้งแรกพันธุ์นี้ก็ นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็พันธุ์นี้นะครับก็จัดอยู่ในประเภทตระกูลของมะเขือยาวที่เรากิน ปกติเราเคยกินแต่มะเขือยาวเขียวมะเขือยาวม่วง วันนี้นะครับ อยากให้ท่านลองครับ กับมะเขือยาวขาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ เพราะว่าลุงเกษตรได้ลองแล้วนะฮะไม่ว่าจะทำเมนู ชุบไข่ทอดก็ดีนะครับ จะเป็นผัดนะฮะก็ดีหรือจะทำไปทำแกง ข้อดีคือเนื้อเขาไม่เละครับ และไม่เหม็นเขียวนะฮะ วันนี้จึงอีกเป็นพันธุ์พืชหนึ่งที่ลุงเกษตรแนะนำอยากให้ท่านปลูกครับ สามารถปลูกเป็นไม้กระถางก็ได้นะครับ และอยู่ยืนต้นนานนะฮะมีความสวยด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือมะเขือยาวขาวญี่ปุ่น อีกหนึ่งพันธุ์พืชที่ลุงเกษตรแนะนำมาชมได้ครับที่สวนเกษตรพันไม้นะครับ อยู่ในซอยที่อิฐ32 หมู่ที่ 8ตำบลที่อิฐอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับ วันนี้ลุงเกษตรแนะนำครับ มะเขือยาวขาวญี่ปุ่น นะฮะแล้วก็ท่านที่ต้องการเมล็ดพันธุ์ หรือต้องการต้นพันธุ์ ก็โทรหรือทักมาได้เลยนะครับ 092-864-7963 หรือมาชมได้ที่สวนเกษตรพันไม้มาเลือกซื้อต้นพันธุ์ได้ เรามีต้นพันธุ์นะครับ ในราคาไม่แพงนะครับ ในราคาแค่ 20 บาทเท่านั้นนะฮะ วันนี้นะครับ 20 บาทเท่านั้นกับการที่จะท่านจะได้ปลูกมะเขือยาวพันธุ์ใหม่ ที่อยากให้ปลูกครับมะเขือยาวขาวญี่ปุ่น อร่อยนะครับ ไม่เละแล้วก็ไม่เหม็นเขียวนะฮะเชิญเลยนะครับ ยินดีครับ